สวัสดีคนรักการ์ดฟุตบอลทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Prince of Salt นะครับ เนื่องด้วย สองสาม วันที่ผ่านมานะครับ มีคนสะสมการ์ดหน้าใหม่ inbox เข้ามาถามผมเยอะมากนะครับ ว่าอยากได้การ์ดเอ่อนี้จังเลย อยากได้กล่องมาเปิดลุ้นบ้างล่ะ เอ่อหาการ์ดมาจากไหนครับ อะไรอย่างเงี้ยครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายนะครับ วิธีการที่หาการ์ดมาได้นะครับสำหรับผู้ที่มาสะสมหน้าใหม่จะได้รู้วิธีการรู้แนวทางนะครับ ก็วิธีแรกเลยนะครับ ก็คือไปหาซื้อครับสำหรับคนที่เปิดการ์ดมาแล้ว แล้วเขานำมาลงขายนะครับ ซึ่งวิธีการนี้เนี่ยก็จะได้การ์ดที่แน่นอนครับ ได้การ์ดที่เราอยากได้แน่นอนนะครับ ก็คืออยากได้ไปไหนก็ซื้อไปนั้นได้เลย ซึ่งก็หาซื้อได้จากเพจจากกลุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับว่าเป็นกลุ่มไหน ส่วนวิธีการที่สองเนี่ยก็คือการซื้อกล่องมาเปิดเองนะครับ ซึ่งกล่องเนี่ยก็มีหลายยี่ห้อหลายแบบ มี Prizm มี Topps Chrome มี Mozart มี Chronicle นะครับ ที่จากคลิปแรกที่เราเปิดไปนะครับ ซึ่งแต่ละยี่ห้อเนี่ยก็จะมีอีกหลายกล่องลึกลงไปอีกครับ ซึ่งสำหรับผู้ที่มาสะสมหน้าใหม่เนี่ยผมนั้นยังไม่แนะนำนะครับ ส่วนวิธีที่สามที่ผมแนะนำเนี่ยก็คือการไปเบรกการ์ดนะครับ ซึ่งก็จะหาได้ตามเพจ การเบรกคืออะไร การเบรกก็คือการที่มีเบรกเกอร์นะครับนำกล่องหนึ่งกล่อง ในกล่องนั้นก็จะมีซองหลายๆซองครับ ก็นำมาลงให้เราลงชื่อนะครับ หลายๆคนหารค่ากล่องกันประมาณนี้ครับ ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆ ซึ่งการเบรกเนี่ยก็จะมีหลายประเภทลงไปอีก การเบรกแบบที่หนึ่งเลยนะครับ ก็จะเรียกว่าการเบรกแบบ random pack นะครับ อย่างเช่นเลยยกตัวอย่างให้เข้าใจง่าย สมมุติว่าผมนำกล่องนี้มาเบรกนะครับ ลงในกลุ่มนะครับ ก็จะกล่องนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด แปด แพ็คนะครับ หนึ่งแพ็คจะมีการ์ดสี่ใบ สมมุติเลขง่ายๆว่าผมซื้อกล่องนี้มา แปดร้อย บาท ผมก็เอามาลงว่า อ่า การเบรกเนี้ยมี แปด spot spot ละ หนึ่งร้อย บาท ก็จะเท่ากับค่ากล่องพอดี แต่บางทีเนี่ยครับแบกเบรกเกอร์อาจจะได้กล่องไม่ใช่ราคานี้นะครับ ผมสมมุติให้เข้าใจง่าย ก็คนก็จะไปลงชื่อบางคนซื้อ สอง spot บางคนซื้อ สาม spot ก็แล้วแต่กันไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเบรกเกอร์ก็จะนำกล่องเนี่ยมาแกะ seal ในไลฟ์สดเลยนะครับ ไม่มีการเปิดก่อนนะครับ แล้วก็จะเปิดแพ็คโชว์เลยว่าใครได้การ์ดอะไรใบไหนอะไรยังไงนะครับ อันนี้คือในส่วนที่เรียกว่าการเบรกแบบ Random Pack นะครับ แบบต่อมาก็คือแบบ Random Team นะครับ ยกตัวอย่างเหมือนเดิมเลย ผมเอากล่องนี้มาเบรกนะครับ ซึ่งกล่องนี้จะเป็นของลีกลาลิก้านะครับโมซาอิกลาลิก้าซึ่ง ลาลิก้าเนี่ยมีทีมทั้งหมด ยี่สิบ ทีมครับ ก็เปิดแล้วแต่ breaker ครับ จะเปิดกี่ spot เปิด สิบ spot เปิด ยี่สิบ spot ถ้าเปิด ยี่สิบ spot ลาลิก้ามี ยี่สิบ ทีม ก็จะให้คนเนี่ยมาลง spot ทั้งหมด ยี่สิบ spot นะครับ พอครบแล้วเนี่ย ทาง breaker ก็จะไลฟ์สดแล้วก็ random ครับ เอารายชื่อทั้ง ยี่สิบ คนมา random ว่าใครจะได้ทีมไหนอะไรยังไงนะครับ ก็อยู่ที่ดวงเลยครับ บางคนก็ได้บาร์เซโลนาบางคนได้เรอัลมาดริด บางคนได้เกตาเฟ่ อันนี้ก็คือแล้วแต่ดวงเลยครับ แต่ว่าทุกคนนะลงเงินเท่ากันนะครับ ส่วนเบรกแบบ random ก็จะมีอีกแบบก็คือ random ลำดับนะครับ เหมือนการ draft นะครับ ก็คือเอาชื่อคน ยี่สิบ คนมา random บอกมาว่าใครอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ ลำดับที่หนึ่งก็จะได้เลือกทีมก่อนหนึ่งทีม ลำดับที่สองก็ไล่เรียงลงมาครับ อันนี้ก็อยู่ที่ดวงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราแบบนี้จะดีหน่อย คือเราสามารถได้เลือกทีมที่ชอบหรือว่าทีมที่เหลืออยู่เนี่ย เรายังสามารถพิจารณาได้ว่าเราอยากได้ทีมไหนมากกว่านะครับ ส่วนแบบสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นแบบการเบรกแบบ pick your team ก็คือยกตัวอย่างลาลิก้าเหมือนเดิมครับ กล่องนี้ เอามาเปิดปุ๊บ ทาง breaker ก็จะเขียนมาเลย ชื่อรายชื่อทีม ยี่สิบ ทีม แต่ว่าให้เราไปไปจองนะครับ แต่ว่าราคาของทีมแต่ละทีมเนี่ยจะไม่เท่ากันนะครับ อย่างเช่นลาลิก้าเนี่ยการ์ดของบาร์เซโลนาของเรอัลมาดริดเนี่ยจะแพงกว่านะครับ ก็อาจจะยกตัวอย่างเช่นบาร์เซโลนา สองพัน เรอัลมาดริด หนึ่งพัน ทีมเล็กๆก็จะถูกลงมาถูกลงมาถูกลงมานะครับ ก็อันนี้อยู่ที่ความไวเลยนะครับ ใครไวกว่าก็ได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ผมได้สรุปวิธีการเบรกคร่าวๆประเภทต่างๆของการเบรกนะครับ เพื่อให้ผู้ที่มาสะสมการ์ดหน้าใหม่เนี่ยได้เข้าใจวิธีนะครับ ไม่ว่าจะมาทางสายนักสะสมหรือว่ามาทางนักลงทุนนะครับ ผมก็ยังแนะนำให้เริ่มที่การเบรกก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่ากล่องเนี้ยมีการ์ดอะไรบ้าง มีการ์ดกี่แพ็ค แพ็คละกี่ใบ เพราะว่า breaker เขาจะอธิบายก่อนเริ่มนะครับ แล้วก็เสียสตังค์ไม่เยอะเลยครับ ไม่ไม่ถ้าเราไปเสียเงินเยอะๆซื้อกล่องแพงๆมา โดยที่เราไม่รู้จักว่าข้างในมีอะไรบ้างเนี่ยครับ มันจะเสียเปล่านะครับ มันจะทำให้เรา fail ด้วยครับ ก่อนจะปิดคลิปในวันนี้นะครับ ผมอยากจะฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับ เพื่อให้นักสะสมหน้าใหม่ที่เข้ามาเนี่ยได้เห็นคลิปได้ฟังวิธีการเบรกวิธีการหาการ์ดมีกี่วิธีกล่องมีแบบไหนนะครับ ที่ผมได้อธิบายไปข้างต้นนะครับสำหรับวันนี้ก็จากลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ